สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่เขา Säntis นะครับ ซึ่งอยู่ในเทือกเขาแอลสตีนนะครับ ทางตะวันออกเฉียงเหนือของสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ก็ตอนนี้เป็นภูเขาที่มีความสูง สองพันห้าร้อย เมตรนะครับ พอๆกับดอยอินทนนท์ในบ้านเรานะครับ สำหรับการขึ้นยอดของ Säntis นะครับ ก็เราจะขับรถมาจอดที่ลานจอดรถนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆนะครับ แล้วก็จะมีสถานี cable car เนี่ยให้เราซื้อตั๋วนะครับ นั่งกระเช้าไฟฟ้าขึ้นไปนะครับ ซึ่งราคาตั๋วเนี่ยไปกลับอยู่อยู่ที่ ห้าสิบแปด Swiss ฟรังก์นะครับ ก็บรรยากาศนะครับ ก็กระเช้านี้เป็นกระเช้าที่ค่อนข้างชันมากเลยนะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นในรูปนะครับ จากสถานีด้านล่างนะครับ สถานีแรกจะเป็นสถานีที่แวะจอดหนึ่งสถานีนะครับ เพื่อให้คนที่ชอบหรือว่ารักการปีนเขาเนี่ยเขาลงที่สถานีนะครับ แล้วเขาก็จะเดินขึ้นไปนะครับ ชันๆเนี่ยนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นสถานีถัดมานะครับ เป็นสถานีที่เป็นยอดสุดของ Säntis แล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลงที่สถานีนี้ครับผม ก็สำหรับกระเช้าที่นี่นะครับ จะมีเวลาเป็นรอบๆอยู่นะครับ ก็อาจจะต้องรอประมาณนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที
Säntis the
แต่แล้วเราก็มาถึงวิวนะครับ ด้านบนยอดนะครับ ซึ่งเป็นวิวแบบพาราโนมาเลยนะครับ ข้างบนนี้จะมีเสาวิทยุขนาดใหญ่นะครับ เอาไว้ส่งพวกวิทยุสื่อสาร แล้วก็สถานีโทรทัศน์นะครับ ก็จะมีกล้องให้เราลองส่องด้วยนะครับ
See something?
ซึ่งกล้องนี้ไม่ต้องหยอดเหรียญ สามารถชมได้ฟรีนะครับ และในกล้องเนี่ยยังบอกรายละเอียดของยอดเขาต่างๆด้วยนะครับ เวลาเราหมุนไปแต่ละจุดนะครับ ซึ่งน่าสนใจมาก ก็วิวข้างบนนะครับ วันนี้อากาศดีนะครับ ในช่วงฤดูร้อนในเดือนสิงหาคมที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ ก็จะเห็นได้ไกลเลยนะครับ ซึ่งตามข้อมูลเนี่ยจะเห็นได้หลายประเทศมากนะครับ ก็ก่อนเราจะไปเดินเขากันเนี่ยนะครับ แวะถ่ายรูปนะครับ ต้องหาข้อมูลพักเหนื่อยกันนะครับ สำหรับวันนี้อากาศดีครับ อุณหภูมิ สิบสองจุดห้า องศาในตอนเช้า ก็ถ้าดูใน Google Earth นะครับ ตรงจุดเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นจุดย่อที่เราขึ้นขึ้นมาถึงนะครับ ก็ในรูปเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเสาวิทยุโทรคมนะครับ ที่ผมได้พูดไปเนาะนะครับ ส่วนทางด้านขวานะครับ ก็จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะมี cable car นะครับ ออฟฟิศให้เราไปซื้อตั๋วนะครับ แล้วก็รอรอบของกระเช้าไฟฟ้าเนี่ยขึ้นมาได้เลยนะครับ ซึ่งการขึ้นเนี่ยครับใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ ส่วนเส้นทางนะครับ ตามเนินเขาเนี่ย ซึ่งสองฝั่งเนี่ยมันเป็นหน้าผานะครับ ก็จะเป็นทางเดินปีนเขา ซึ่งเราจะมาเดินกันวันนี้นะครับ สำหรับปลายทางที่ผมจะเดินไปนะครับ ก็นี่ครับตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งมันจะมีบ้านพักโรงแรมหรือว่าร้านอาหารนะครับ เป็นจุดพักเหมือนว่าให้คนสามารถมาพักได้นะครับ
ก็ตอนนี้เราเริ่มสตาร์ทกันแล้วนะครับ แค่ออกสตาร์ทก็วิวก็สวยมากเลยครับ ก็ถ้าเป็นหน้าหนาวนะครับ หรือว่า winter นะครับเพื่อนๆข้างบนมันจะเป็นหิมะด้วยนะครับ ข้างบนเนี่ยเรายังวันนี้เราไม่เห็นหิมะนะครับ เพราะว่าช่วงนี้สิงหาเนี่ยมันเป็นช่วงฤดูร้อน อากาศดีแล้วก็ วิวสวยมากครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็นี่จะเป็นทางลงนะครับเพื่อนๆ
Hilfe mir noch.
ก็จะเดินไปแล้วก็เดินกลับ
Step by step.
ครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราเดินมาได้ประมาณ สี่สิบ นาทีแล้วนะครับ ก็บางคนเขาจะเดินไปที่ยอดเขาฝั่งตรงข้ามนะครับ ส่วนคนที่ลงที่สถานีก่อนหน้านั้นนะครับ ก็คือคนที่เขาเอ่อ ลงตรงสถานีนั้นเพื่อที่จะเดินขึ้นไปข้างบนนะครับ นั่นก็คือสถานีที่เป็นยอดของ Säntis นะครับ ฮัลโหล ตรงนี้วิวสวยแล้วก็ลมเย็นมากนะครับ ส่วนข้างล่างนั่นก็คือตรงที่เราขึ้นกระเช้าขึ้นมานะครับ ที่หมู่บ้านด้านล่าง ส่วนฝั่งขวานั้นก็ เป็น ทะเลสาบนะครับ ซึ่งถ้าเดินไปใกล้ๆก็น่าจะสวยเหมือนกัน นะครับ ก็การเดินเขานะครับ ก็ไม่ยากเกินไปครับ แต่ข้างทางตลอดสองข้างทางนี้ก็มีอะไรตื่นเต้นนะครับ ให้ทำตลอด ก็ถ้ามองลงไปมันก็ดูชันนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเราค่อยๆไต่ไปเนี่ย มันก็จะปลอดภัยนะครับ เราเราดูที่เขาเดินมา ตอนนี้เรามาถึงเกือบน่าจะเป็นจุดที่ชันและก็ยากที่สุดนะครับ ของเส้นทางฝั่งนี้แล้วนะครับ จริงๆฝั่งโน้นยากกว่านะครับ พอมาถึงตรงนี้นี่ฝั่งนี้ดูกลายเป็นง่ายไปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวตามมาเลยครับผม
Very nice, huh?
Really nice and must go slow a bit.
Yep.
<laughs> Reserve energy for the way back.
Yes.
ตอนนี้เราเดินมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับเพื่อนๆ ซึ่งวิวตรงเนี้ยมันสวยมากเลยนะครับ แล้วก็ยอดเขาที่เพื่อนๆเห็นแต่ละยอดเนี่ย ที่เราไปส่องกล้องดูนะครับ มันจะมีชื่อของมันนะครับ จากมุมตรงเนี้ยเราสามารถเห็นวิวของได้หลายประเทศเลยนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นเขตรอยต่อของสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เยอรมัน ลิกเทนสไตน์นะครับ แล้วก็อีกหลายๆประเทศในยุโรปนะครับ ตอนนี้เราเพิ่งมาถึงครึ่งทางนะครับ ก็เดี๋ยวบ้านเนี่ยมันจะอยู่ตรงโน้นนะครับ ตอนนี้ก็คือไกด์ผู้นำทางของผมนะครับ คุณลุงเฮลมา คือแม้แต่หญ้ายังสวยนะครับ ที่สวิตเซอร์แลนด์ ได้ผมพาเพื่อนๆไปดูเลยครับ ก็เดี๋ยวปลายทางของเรานะครับ จะอยู่ที่เขาลูกด้านหลังนะครับ ซึ่งมันจะมีบ้านหลังเล็กๆอยู่ เดี๋ยวเราไปแวะตรงนั้นนะครับแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปมาฝากกัน โอเค ตรงนี้ก็จะชันหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราใกล้จะถึงแล้วครับ จุดหนึ่งนะครับเพื่อนๆที่ตัวนี้ชันมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะต้องค่อยๆเดินลงไปนะครับ แล้วก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึง อาจจะเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยไม่ได้นะครับ แต่ตรงนี้นี่ชันมาก เดี๋ยวเจอกันครับ ก็เราขึ้นผ่านมาได้แล้วนะครับเพื่อนๆ ก็วิวข้างบนนี่สวยมาก ส่วน Säntis หอคอยก็อยู่ด้านโน้นนะครับ แล้วก็ที่เห็นตรงที่เป็นบ้านนะครับ อยู่ที่ปลายของแหลมนั่นนะครับ ก็คือจุดปลายทางของเรานะครับ สำหรับทริป hiking ครั้งนี้ ก็เดี๋ยวจะแวะทานอะไรสัก ขนมหรือว่าของที่เตรียมมานะครับ ที่บ้านหลังนั้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินกลับ เหนื่อย แต่ก็สนุกครับ เดี๋ยวพบกันครับเพื่อนๆที่บ้าน ก็ถ้าถามว่าชันไหมก็ค่อนข้างชันนะครับเพื่อนๆแล้วก็หินที่เนี้ยมันลื่นด้วยนะครับ แล้วก็รองเท้าที่ผมมีเนี่ย มันเป็นรองเท้ากีฬาวิ่งนะครับไม่ใช่รองเท้าปีนเขา ก็เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่ารองเท้าปีนเขามันจะเป็นยังไง ก็ผมก็เลยจะค่อยๆลงนะครับ ถ้าถามว่ามีประสบการณ์เคย hiking ไหมก็ต้องบอกว่าไม่เคยนะครับ แต่ที่บ้านผมเนี่ยก็เป็นเขาอยู่แล้วนะครับ ก็ได้เดินเขาบ้าง ก็ hiking ค่อยๆไปครับผมปลอดภัยไว้ก่อน ก็เพื่อนๆตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ บ้านอยู่ข้างหน้าเรานี้นะครับ อีกไม่กี่ก้าวก็จะถึงละ ตอนนี้ผมเปลี่ยนจากคนตามเป็นคนนำแล้วนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะถึงเป็นคนแรกนะครับ ส่วนเวลาที่ใช้นะครับเพื่อนๆก็ถ้าเราหักตอนนี้เดินมา สามจุดเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ถ้าเราหักเวลาที่เราเดินไปผิดทางเนี่ยออกไปกิโลหนึ่งเนี่ย ก็เท่ากับว่าเดินมาเนี่ยนะครับ ไปกลับก็ เดินมาก็ สองจุดเจ็ด กิโลนะครับ ไปกลับก็ ห้า กิโลนิดๆ ก็ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็ใช้เวลาไปกลับก็สำหรับมือใหม่ก็น่าจะประมาณไปกลับไปหนึ่งชั่วโมงกลับหนึ่งชั่วโมงนะครับ อ่าแล้วแล้วเราก็มาถึงนะครับ เห็นธงสวิตโผล่มาไกล ฮัลโหลคุณฮามา
Hello.
I will be the first who arrive. <laughs>
No, no, no.
โดนแซงไปแล้วนะครับ โดนแซงตรงหน้าเส้นชัย ก็ถึงแล้วครับ นี่นะครับ ตรงนี้ที่เราจะมาพัก อันนี้เป็นป้ายนะครับเพื่อนๆ ก็ยังมีทางเดินอีกไกลเลยนะครับ แล้วแต่คนชอบ ส่วนทางโน้นก็เป็นยอดเขา Säntis ที่เราเดินมานะครับ ที่มีหอคอยด้านบน ก็เดี๋ยวพักตรงนี้สักแป๊บนึงครับ แล้วก็ enjoy กับธรรมชาติ แล้วเดี๋ยวก็เดินกลับ แล้วพบกันครับ
ก่อนจะกลับนะครับเพื่อนๆผมขอยืดเส้นยืดสายแป๊บหนึ่งนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ รองเท้าเป็นรองเท้าวิ่งนะครับ แต่ก็พอใช้ได้ กางเกงก็ไม่ใช่กางเกงวอร์มนะครับ ซึ่งที่มีอยู่ก็ประมาณนี้แหละครับ ถือว่าปลอดภัยสุดละนะครับ อยากจะใส่เวลาลื่นหกล้มอะไรนี่นะฮะ เขาจะได้ไม่ถลอกนะครับ แต่ที่นี่บางคนเขาชอบใส่ขาสั้นกันนะครับ ฝรั่งก็จะชอบใส่ขาสั้นกันนะครับ ก็ยืดเส้นยืดสายนะครับ แก้ให้มันตึงๆ แก้ตึงนิดๆนะครับ ก็จะเดินทางกลับนะครับ จะได้ไม่ปวดขานะครับ หลังจากเดินเสร็จ
อันนี้เป็นวิวด้านหลังของเฮาส์นะครับ วิวด้านหลังก็สวยมากครับเพื่อนๆก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ ก็ตรงนี้ยังมียอดให้ปีนต่ออีกนะครับ บางคนเขาก็จะปีนไปด้านนี้กัน ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้เป็นวิวอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ก็ตรงนี้เป็นทางที่จะเดินขึ้นไปนะครับ เมื่อกี้เห็นคนเดินขึ้นไปอยู่นะครับ ตรงยอดนู้น แต่ผมคงจะไม่ไหวละสำหรับวันนี้ ก็ตรงนี้เป็นวินที่เราเดินมานะครับ ก็ตรงหอคอยเนี่ยเดี๋ยวเราต้องเดินกลับไปละ ก็เดี๋ยวขากลับ เดี๋ยวคงไปเจอกันข้างบนครับเพื่อนๆใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง ก็เพื่อนๆตอนนี้เรากลับมาแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาเดินไปทั้งหมดเนี่ยสามชั่วโมงนะครับ ประมาณสิบกิโลเมตรนะครับ ก็ขากลับนี่มันจะเหนื่อยกว่าเดิมนะครับ เพราะว่ามันเป็นขึ้นเขานะครับ ก็มันจะผ่ากลางเส้นที่ซี่เห็นนะครับ ที่มีคนเดินอยู่นั่นนะครับ ก็สนุกดีครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดติดตามและกดถูกใจด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเดินทางมีผจญภัยครั้งต่อไป เดี๋ยวมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ